ที่น้ำท่วมขังนะครับก็มีของ อำเภอลาดบัวหลวงตำบลพระยาบันลือเนี่ยนะครับโดยได้รับการประสานนะครับจากท่านนายกวีรชัยอบตและคณะผู้ใหญ่นะครับแล้วก็ท่านสสได้แจ้งว่าตอนนี้ พวกเราเนี่ยมีความเดือดร้อนน้ำท่วมขังมาเดือนแล้วเลยเป็นที่มานะครับที่ว่าจังหวัดนายแพทย์รัชวุฒินะครับธีรธรคลินิกนะครับท่านสสนะครับรวมถึงท่านนายกนะครับก็มีความเป็นห่วงแล้วก็มีการประสานงานนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดมูลนิธิธรรมดีนะครับที่สามารถเข้าถึงได้นะครับก็เพราะได้การช่วยเหลือร่วมมือของท่านสสและท่านนายกรวมถึงคณะของทุกคนนะครับขอบคุณแทนพี่น้องทุกคนนะครับ
ลำบากใช่ ก็เราจะไม่ทิ้งกันอยู่แล้วเราก็จะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะก็อย่างที่เรียนแจ้งทุกท่านค่ะว่าตอนนี้ท่านเจ้าภาพค่ะท่านอยู่ถึงในใจกลางของกรุงเทพมหานครระยะทางที่จะเดินทางมาถึงที่นี่ค่ะค่อนข้างหลายกิโลมากๆก็อีกประมาณไม่เกินสิบนาทีอย่างที่เรียนแจ้งทุกท่านค่ะแล้วก็
ของ ผู้นำท้องถิ่นนะครับหรือท้องที่นะครับโดยเฉพาะท่านผู้ใหญ่ หมู่หมู่สามเรานะครับผู้ใหญ่โสภณนะครับซึ่งทำงานช่วยเหลือป้องกันอุทกภัยเป็นอย่างดีนะครับต้องขอชื่นชมทั้งทางด้านวัดโพก็ดีทางซอยยิ้มประยูรก็ดีท่านผู้ใหญ่ทำงาน ไม่คิดเหน็ดเหนื่อยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่นะครับที่ช่วยป้องกันอุทกภัยนะครับอุทกภัยในตำบลของเราเนี่ยที่หนักมากที่สุดก็จะมีหมู่สามที่จมน้ำแล้วแล้วก็มีหมู่เจ็ดแล้วก็มีหมู่สี่บางส่วนนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทางมูลที่บ้านจิตธรรมดีที่มาดูแลพี่น้องในตำบลของเราโดยท่านอาจารย์โยก็ประสานกับผู้มีใจบุญนะครับที่ช่วยเหลือกับผู้ประสบอุทกภัยวันนี้ก็มามอบให้หมู่สามประมาณสองร้อยยี่สิบห้าชุดหมู่สี่ สามสิบห้าชุดนะครับเดี๋ยวตอนบ่ายจะไปมอบให้หมู่หกอีกนะครับวันนี้ก็ต้อง เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับที่ได้รับความลำบากนะครับถ้าอะไรที่ทางผมก็ดีทางอบตให้การช่วยเหลือไม่ทั่วถึงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทางอบตก็พยายาม ทำทุกอย่างนะครับไม่อยากให้พี่น้องเราเดือดร้อนนะครับเนื่องจากอุทกภัยเนี่ยน้ำเราแก้ปัญหาไม่ได้นะครับ ในปีนี้ก็ทำทุกวิถีทางจริงๆไม่อยากให้น้ำท่วมเลยเพราะทราบทราบดีอยู่ว่าพี่น้องเราไม่อยากเกิดอุทกภัยไม่อยากได้เงินเยียวยาอยากไม่อยากให้น้ำท่วมมากกว่าใช่ไหมครับ ครับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ มี มีเงินมีทองใช้นะครับครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณท่านนายกเลย
ได้ขับรถนะครับก็ได้เห็นการทำงานของท่านผู้ใหญ่ เห็นการทำงานของอบตในการซ่อมน้ำนะครับ เราก็รู้สึกว่าเออจริงๆแล้วอ่ะในความเดือดร้อนที่เกิดขึ้น ก็ทุกคนเนี่ยแหละได้ช่วยกันแต่แค่ว่าบางทีบางครั้งเนื่องจากเป็นภัยธรรมชาติ การป้องกันดูแลเนี่ยเราต่อสู้ภัยธรรมชาติเนี่ยค่อนข้างที่จะยาก
เรามีปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ในหลายๆอย่าง
จึง ใช่ จึงมีที่เดือดร้อนมากและเดือดร้อนน้อย ฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับเราก็ช่วยเหลือกันด้วยถุงยังชีพนะครับก็จะเป็นที่มาของโครงการถุงยังชีพซึ่งปกติแล้วมูลที่เราทำอยู่แล้ว นะครับแต่คราวนี้ เราได้ทำเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องทุกคนนะครับก็ต้องยอมรับว่าทุกคนร่วมกันทำงานหมดแหละ ในเราในฐานะภาคเอกชนเราเห็นเหนื่อยยากของทุกคนเห็นน้ำตาทุกคนเราก็รู้สึกว่าเออวันนี้นะครับถือว่าเราได้ช่วยเหลือกันในฐานะเพื่อนมนุษย์นะครับ
มาทาง
นะครับท่านเจ้าภาพนะครับคลินิกธีรธรคุณหมอรัชวุฒินะครับก็ เห็นนะครับเห็น เห็นน้ำตานะครับเห็นความทุกข์ร้อนนะครับของชุมชนพวกเรานะครับวันนี้ก็ได้ บริจาคถุงยังชีพนะครับมาที่มูลที่เราจำนวนสามร้อยถุงนะครับ
การมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ จะร้ายจะดี ทุกคนล้วนมีความหวัง ต้องอยู่รอดได้ด้วยตน รวยหรือจนไม่พ้นเวรกรรม เรียนรู้เส้นธรรม
ใช่ครับเชิญเลยครับรับเลยอ่านะครับ
ชื่นชมดังบัวเบ่งไหล
มาช่วยกันนะ สาธุนะครับรับเข้ากล่อง
เดินทางมารับข้าวกล่องเลยค่ะรับข้าวกล่องจากท่านนายกเลยค่ะ
บ้านจิตทำดีคือที่พำนัก ดังสายน้ำลา
แล้วเดินซ้ายกล่อง
แหล่งรวมเทพนาคาใส
ใจเย็นๆนะคะ
เป็นแหล่งพูดคิด
แถวสองสามสี่ห้าค่ะ
ทำด
รอดูแถวนี้เลียค่ะ
บารมีเสริมสร้างด้วยใจถวายพรให้
ทำให้เรียบร้อยสวยงามมากเลย ในระหว่างที่รับ
เยี่ยมสาธุ
อีกกล้องจากมุม
พระพุทธ
นะครับ
ภาพทุกท่านจะได้สวยงามนะคะ
จารย์ของเรา ทำให้ดี
คุณแม่ไปรับอ่ะสา
นะ คิดให้ดี
ธุ นั่นแหละครับ
นะ พูดให้ดี นะ
น้องหญิงธีรกวีวัฒน์นะครับ นี่
เดินทางมาแล้วใช่ไหมคะ
จะได้มาแก้วนะครับ
อ่าเดี๋ยวรอนิดนึงนะคะเดี๋ยวได้รับเข้าจากคุณกวีวัฒน์เลยนะคะคุณยายคะ
เจ้าภาพ เจ้าภาพของข้าวกล่องนะครับมาทำเลยครับ
โอ้ได้เลยค่ะเดี๋ยวเอาข้าวไปฝากใช่ไหมคะ
อ่า
นี่หนึ่งชุดใช่ไหมคะ ห่วงใยคุณยาย ท่านเชื่อว่า ครบค่ะครบยัง
บ้านจิตธรรมดีคือที่พำนัก
แจก ได้เลยค่ะท่านผู้นำคะแจก
อ่าส
ได้
เป็นสายน้ำลา
าธุ
ได้นะคะข้าว
เชิญเลยครับ
แหล่งรวมเทพนาคาใ
เลยค่ะขอค่ะ
สา
ส
ธุ
เป็นแหล่งพูดคิด
เชิญเลยครับอ่า
คูปองใช่ไหมคะ
ทำดี บารมีเสริมสร้างด้วยใจ
สาธุนะ ครอบครัวดีนะ เชิญครับ
ถวายพรให้
สาธุ
พระพุทธจารย์ของเรา
อ่า อ่าน้องพีสู้ๆอ่ามา
ทำให้ดี
เออ น้องพีเป็นนักกอล์ฟนะน้องหญิง
นะ คิดให้
อ่าเชิญครับ
ค่ะเริ่มได้เลยค่ะแถว
นะ
สาธุ
จะได้
พูดให้ดี
อ่า รับข้าวของจากท่านนายกก่อนเลยนะอ่า
นะ
อ่านะครับสาธุเป็นกำลังใจให้นะ
คิดให้
เดินรับแล้วเดินไปรับข้าวกล่องได้เลยนะคะไม่ต้องกังวลด้วยไม่ต้อง
เป็นกำลังใจ
พูด
อาย
ให้
ให้
นะคะไม่ต้องกังวลนะคะ
นะ
เราแค่หลายตัวนะคะ
ทำให้ดี
เป็นกำลังใจให้นะครับอ่าสาธุ
ไม่ได้ค่ะ
ตรงนี้หน่อยข้างๆหน่อยข้างๆหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ไม่ต้องไปกังวลนะคะ
อ่าสาธุอ่า
ไม่มีห้าต่อหนึ่งแจ้งหญิงได้นะคะแจ้งหญิงก่อนได้เลย
หนึ่งชุดหนึ่งชุด อ่าสาธุ อ่า
แจ้งหญิงก่อนได้นะคะ
อ่า สาธุ
การมีชีวิต อยู่ในโลกนี
โอ้ยฉายเดียวเลยเหรอ้
จะร้ายจะด
ใส่ใส่หน้ากากหนึ่ง
ี
สา
ออกอันนี้
คน
ธุ
สองนะคะ
ล้วนมีความหวัง
สองนะ
สอง
คนนี้สองนะครับ
ต้องอยู่รอดได้ด้วยตน
สาธุ
รวยหรือจนไม่พ้น
สา ธุ
เวรกรรม
อ่าแล้วเข้ากล่องสองกล่องเลยครับมาเลยนะครับ
เรียนรู้ศีลธรรม
สามชุดค่ะ
ชื่นชมดังบัวเบ่งใบ
สามชุดครับ อ่า สาธุ
บ้านจิตธรรมดีคือที่พำนัก
สาธุ สาธุอ่ะรับสาม
ดัง
หนึ่งชุดค่ะอัน
กล่อง
สายน้ำลา
นี้หนึ่ง
หนึ่งชุดครับน้องพี
แหล่งรวมเทพนาคาใส
เรียกเรียกท่านท่านพีนดีกว่านะอ่ะท่านพีนนะเรียกท่านพีนนะ
เป็นแหล่งพูดคิด
รับข้าวกล่องเลยค่ะอันนี้สองชุดนะคะ
ทำดี บารมีเสริมสร้างด้วยใจ
น้องน้องเสื้อดำสองชุดนะคะ นี้นะคะ
ถวายพรให้
เดี๋ยว
อ่า อ่าเฮียแจกเลยครับเฮียแจกเลย
พระพุทธจารย์
อ่า
ได้เลยค่ะ
ของเรา
เช็ค แจกแล้วรับข้าวกล่องจาก
ทำให้ดี นะ
เฮียปวีวัฒน์เลยครับอ่า
คิดให้ดี
ครับสาธุนะครับ
สามชุดค่ะสาม สามนะคะ
คิดให้ดี
ทีมงานจะได้เรียงเนาะเดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่ตกบกพร่อง
นะ ทำให้ดี
อ่านะครับ
ท่านนี้สองชุดนะคะ
สา ธุ
บ้านจิตธรรมดีคือที่พำนัก
ท่านนี้สองชุดนะ
สองชุดนะคะ
อ่า
ดังสายน้ำลา
สองชุดนะครับมาพีอ่าสาธุอ่าอีกชุดหนึ่ง
แหล่งรวมเทพนาคาใส
นะครับสาธุอ่า
เป็นแหล่งพูดคิด
รับข้าวกล่องนะครับสองกล่องจากเฮียปวีวัฒน์อ่าเชิญ
ทำดี
อันนี้สอง
นะครับ
บาร
ชุดค่ะ
สองชุดเหมือนกันมีอ่า
มีเสริมสร้างด้วยใจ
มารับเลยครับ
ถวายพรให้ พระพุทธจารย์ของเรา ทำให้ดีนะ ค คิดให้ดีนะ พูดให้ดีนะ คิดให้ดีนะ พูดให้ดีนะ ทำให้ดีนะ
เค เอฟ ซึ่งทั้งสองนี้ก็คือผู้ที่ร่วม
เป็นกำลังสำคัญ
ก่อสร้าง บ้านจิตธรรมดีจนทุกวันนี้บ้านจิตธรรมดีเติบโตเป็น
ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์
มูลนิธิและก็ได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ สืบต่อมาตลอดก็อนุโมทนาบุญนะครับทั้งสองท่านนะครับนะครับอนุโมทนาบุญนะคุณหมอนะนะครับ
ขอให้ร่ำให้รวยทุกๆคนที่มาแจกของในวันนี้ ขอให้มีความสุขทุกคนให้ร่ำให้รวยอยู่เย็นเป็นสุขอย่าเจ็บอย่าจนกันนะจ๊ะสาธุสาธุ
เข้าใจตรงกันนะ
ทางเข้าวัดฉัตรนะครับ
ตอนนี้มาถึงเส้นทางใดครับโย
เส้นทางเข้าวัดฉัตรที่เราจะไปแจกซึ่งชุมชนด้านหลังที่ได้ประสบภัยจากน้ำท่วมนะครับ เนี่ยเส้นทางค่อนข้างที่จะถนนตัดขาดก็จะมีเรื่องของน้ำท่วมขังเป็นระยะระยะนะครับ ซึ่งในนี้
อันนี้
เป็นวัด
กระสอบทรายจะเอาอยู่ไหมคะ
เอ่อไม่น่าอยู่นะนี่คือแค่กั้นความแรงของน้ำเท่านั้นเอง เพราะว่าถ้าเราปล่อยน้ำมาปั๊บเนี่ยน้ำจะไหลเชี่ยวแรงมากขึ้นการสัญจรก็จะลำบากมากขึ้นนะครับ
โยคะด้านซ้ายนะคะ อ๋อมีคุณลุงเคยบอกคอยบอก โอ้น้ำมานะคะ
ก็ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีที่คันเนี่ย <coughs> ตรงนี้ก็คงจะ ก็จะ ก็ไม่สามารถสัญจรได้เพราะว่าจะเสมอน้ำนะครับ เห็นไหมครับบ้านที่น้ำท่วมทั้งหลายนะครับเห็นไหม ซึ่งเห็นเขาแจ้งว่าน้ำเนี่ยคือน้ำลงแล้ว นะ ลงแล้วแล้วพร้อมที่จะขึ้นใหม่ <coughs> ในช่วงสิบวันนี้ที่เขาว่ากันว่าน้ำจะขึ้นนะครับ
น้ำน้ำหนุนใช่ไหม
น้ำหนุนใช่ใช่น้ำหนุนเป็นช่วงของเวลาจังหวะเอ่อถึงช่วงลอยกระทงนะครับเป็นธรรมชาติอยู่แล้วจะมีน้ำหนุนนะครับน้ำทะเลจะหนุนสูงขึ้น
ทางที่ไปก็ค่อนข้างทุรกันดารนิดนึงนะคะ
ซึ่งทางนี้อาจจะเกิดจากเรื่องของฝนฟ้าที่เพิ่งตกมาบวกกับ น้ำเดิมนะครับน้ำเดิมที่ไหลมาจาก อยุธยานะครับ ไหลลงมานะครับ ซึ่ง สามสี่ วันนี้ ในภาพรวมน้ำของตำบลพญาบันลือค่อนข้างที่สูง <coughs> นะครับ ค่อนข้างที่สูงขึ้นเลยครับ แล้วก็ในจุดที่น้ำท่วมอยู่แล้ว ก็จะเป็นน้ำขัง นะครับ ตอนนี้ปัญหาคือ <coughs> น้ำไม่ลงนะ น้ำไม่ระบาย สวัสดีนะครับกับหมู่หกทุกท่านนะครับ ก็ มูลนิธิจำดีเนี่ยครับ ก็ตั้งอยู่นะครับ ตรง โรงเรียนใกล้โรงเรียนสอนดีนะครับ ตรงหลัง หลังโรงสีเหลียงออนไลน์นะครับ ซึ่งก็ตั้งอยู่ในตำบลพระยาบลือนะครับ ซึ่งมูลที่เราเนี่ยได้ทำกิจกรรมต่อเนื่องมารักษาสังคม ที่ตรงนี้ผมเคยนำคณะนะครับ มาถวายเทียน และก็เคยบริจาคโลงศพ ให้กับที่นี่นะครับ ก็ ก็ถือว่า ความเดือดร้อนครั้งนี้นะครับ ก็เป็นความเดือดร้อนที่เกิดจากธรรมชาตินะครับ ซึ่งถามว่าหนักหนาสาหัสมากสำหรับชาวอยุธยาทุกคนนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกประทับใจก็คือว่า ในตลอดระยะเวลานะครับ ที่น้ำท่วมทางที่เราก็ได้มีการ ทำถุงยังชีพในเรื่องของการแจกจ่ายช่วยเหลือชาวอยุธยานะครับ แล้วก็ได้รับการติดต่อจากท่านนายกวีระชัยนะครับ รวมถึงคณะอบตนะครับ ก็ได้แจ้งถึงความเดือดร้อนนะครับ ของชุมชนแต่ละชุมชน แล้วได้ปรึกษาหารือกันนะครับ ซึ่งทางมูลที่เองนะครับ ก็ได้สำรวจนะครับ เราได้วิ่งสำรวจดู ก็ได้เห็นว่ามีความเดือดร้อนเกิดขึ้นจริงๆ แล้วก็เป็นความเดือดร้อนที่เราเลือกไม่ได้นะครับ ถ้าทุกคนเลือกได้เนี่ย เลือกที่จะ น้ำไม่ท่วมดีกว่า เพื่อเราได้ออกทำมาหากินนะครับ ในวันนี้นะครับ เพื่อนสมาชิกมูลนิธิเทมดีก็ได้ได้รวบรวมกันนะครับ ในการทำถุงยังชีพนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งมี เทียทรคลินิกนะครับ รวมถึงบริษัทนะครับ หน้ากากนะครับ เอ่อ เค เอส Golden นะครับ รวมถึงเพื่อนสมาชิกทั้งหมดก็ได้ช่วยกันทำถุงยังชีพนะ ก็หวังว่าถุงยังชีพชุดนี้จะพอที่จะบรรเทา พี่น้องทั้งหลายนะครับ ที่ประสบภัยนะครับ ให้มีกำลังใจในการต่อสู้นะครับ แล้วขอขอบคุณด้วยผู้นำนะครับ ทุกๆท่านเลยนะครับ ที่ ที่ได้ช่วยกันนะครับ รวมถึงผู้นำอย่างท่านวีระชัยนะครับ ที่เห็นความเดือดร้อนของประชาชนแล้ว หยุดนิ่งไม่ได้นะครับ ทำทุกวิถีทางที่จะช่วยเหลือนะครับ ก็ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ ก็ เดี๋ยวเรารอเพื่อนอีกสักห้านาทีดีไหมคะ นั้นเดี๋ยวในระหว่างที่เราเดี๋ยวเดี๋ยวตัวอย่างถุงชุดก็อย่างที่หญิงอธิ หญิงแจ้งทุกท่านนะคะก็มีข้าวสารนะคะห้ากิโลกรัม บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะก็มีปลากระป๋องนะคะห้ากระป๋อง ขอโทษค่ะเอาขอโทษมีหน้ากากอนามัยนะคะมีมีขนมทานเล่นนะคะ สองชิ้นนะคะ ให้กับทุกท่านค่ะ โดยหน้ากากนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากบริษัท เค เอส Golden จำกัดนะคะที่ตั้งโรงงานอยู่ที่ตำบลพระยาบรรลือของเรานั่นเองค่ะนะคะ นี้กี่ใบ
เชิญเลยครับ
สองใบนะคะ สองสองชุดนะคะ
ต่อไปขอบคุณ สองชุดนะอ่ะ
คุณยายกี่ชุดคะ
สาธ
อ่าอันนี้หนึ่งนะคะ
ุสาธุนะครับอ่า หนึ่งชุดนะครับอ่าสาธุนะครับสาธุ
ทีมงานคะถ้าหญิงไม่ได้แจ้งว่าสองก็เป็นหนึ่งนะคะ
สา ธุ
เดี๋ยวขออนุญาตหยุดตรงนี้นะคะ
สาธุ
อ่าเว้นเว้นรอนิดนึงนะคะ
อ่านะครับ สาธุนะครับ
อันนี้ห้าชุดนะคะ
อันนี้ห้าชุดสาธุนะครับ
ห้าชุดนะคะข้างหลังก็หนึ่งชุดค่ะ
อ่าครับ
อันนี้แถวแถวแถวนี้นะคะ แถวแรกหนึ่งชุดนะคะ อ่า เดี๋ยว
สาธุ
แถวที่สองยืนขึ้นนะคะ ที่สองยืนขึ้น ค่ะ
ให้ดีนะ
มีท่านใดตรงนี้ยังไม่ได้ถุง
คิดให้ดีนะ พูดให้ดีนะ คิดให้ดีนะ พูดให้ดีนะ ทำให้ดีนะ